สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป้พาทุกคนมาทัวร์สนามสอบไตเทียมที่คนอยากเข้าเรียนมากที่สุด และหาใบสมัครยากที่สุดในประเทศไทย เขาต้องมาเข้าแถวกันตั้งแต่เที่ยงคืน บรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันจ้า ปกติแล้วเขาน่าจะสอบกันสักกี่รอบนะพี่แดงได้คุยกับคนอื่นไหม
เอ่อมีน้องที่เพิ่งติดของรังสิตไปสอบไปแปดสนามสอบไปแปดสนาม
ป่วยบางคนน่ะถึงขั้นพอรู้ว่าตัวเองเป็นโรคไตที่ต้องฟอกไตอ่ะปล่อยปล่อยเลยไม่ฟอกก็อยากให้เพื่อนๆนะคะมาสอบที่นี่กันเยอะๆซึ่งตอนนี้ระบบการสอบมันแฟร์ขึ้นเยอะไม่ได้แบบว่ามีการส่งต่อขายใบสมัครอัพราคาอะไรกันเยอะแยะขอให้ผลบุญในครั้งนี้นะคะแล้วให้พี่แตงติดด้วยถ้าทุกสนามนี้แหละได้ประหยัดประหยัด เดี๋ยวเขาจะมีสอบสัมภาษณ์ต่อตอนบ่ายด้วย ตอนนี้ก็คือคนมายืนรอกันละ แล้วก็เริ่มใจจดใจจ่อกันนะคะ ไอเราก็ลุ้นไปด้วยค่ะ แล้วเราต้องหาชื่อพี่เจอนะคะ จริงๆ แล้วตั้งแต่เป้สอบไตเทียมเสร็จอะเป้ก็เคยมาพาร์ทไทม์ที่นี่นะคะที่โรงพยาบาลสงฆ์พี่ๆที่เนี่ยใจดีมากทำงานก็คือ over standard เข้าใจปะมาตรฐานแล้ว over มาตรฐานเข้าไปอีกถ้าใครอยากจะมาพาร์ทไทม์ที่นี่หลังจากสอบไตเทียมนะก็คือแบบพี่ใจดีจริงๆหัวหน้าศูนย์ใจดีจริงขอบคุณมากที่ให้โอกาสนะคะอันนี้คือขอบคุณจากใจจริงๆแล้วก็ที่เนี่ยเป็นสถานปฏิบัติงานที่สะอาดคือจะบอกจริงๆนะว่าตั้งแต่จบไตเทียมมามันจะมีบางที่ที่เราทำงานแบบไม่ถึง standard ก็มีแต่สำหรับที่ที่แบบได้ standard อะก็คือที่นี่เลยของโรงพยาบาลสงฆ์นะคะเรียกว่ามาทำงานแล้วได้บุญจริงๆเดี๋ยวจะบอกเลยแล้วกันว่าทำไมคนถึงอยากมาเรียนที่นี่เยอะเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าที่เนี่ยค่าเทอม หนึ่งพัน บาทคือจะเรียนเฉพาะทางไตเทียมเนี่ยต้องเรียนจบพยาบาลมาสองปีถูกไหมแล้วก็ถึงจะมาสมัครได้จริงๆแล้วมหาวิทยาลัยทั่วไปโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยเขาเปิดหลักสูตรไตเทียมนะคะแต่ว่าค่าเทอมอ่ะมันอัปเดตขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลยของเป้เรียน หกหมื่นเก้าพัน ที่ธรรมศาสตร์แต่ตอนนี้ขึ้นเป็น เจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วใช่ปะคือแบบ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ถึง แสนสองหมื่น แล้วแต่ของโรงพยาบาลไหนจะจัดนะคะแต่ที่เนี่ย หนึ่งพัน บาทตั้งแต่ไหนแต่ไรคือเรียกว่าแบบเขาอยากผลิตบุคลากรที่ได้คุณภาพจริงๆเพราะฉะนั้นคนที่อยากจะประหยัดแบบประหยัดค่าเรียนอะไรอย่างนี้นะก็จะมารวมกันที่นี่แหละมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมใบสมัครเนี่ยหายากมากแล้วสอบเนี่ยโอ้โหแข่งขันกันสุดๆไปเลยคนที่จะติดเนี่ยก็คือต้องเป็นแบบเพชรน้ำหนึ่งเลยทีเดียวของที่นี่นะคะซึ่งเป้ไม่ติดนะคะแต่ว่าก็ได้มีโอกาสมาทำงานที่นี่ช่วงหนึ่งเหมือนกันอย่างที่ว่าไปเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคนจะไม่ได้เยอะมากจะมีแค่คนที่ได้ใบสมัครมาเท่านั้นนะคะถึงจะได้มาสอบซึ่งเป้ก็จะทำคอนเทนต์ในต่อๆด้วยว่าคนที่เขาได้มาที่เนี่ยเขามาเข้าแถวตั้งแต่กี่โมงแล้วเขาได้คิวที่เท่าไหร่สำหรับใครที่อยากรู้ลึกเข้าไปอีกนะคะก็เข้าไปดูในต่อๆด้วยก็ได้ชื่อปูเป้ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพอเราเข้าโรงพยาบาลส่งมานะคะก่อนที่เราจะไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราต้องหาอะไรคะนี่ที่นี่มีอเมซอนนะถ้าใครที่เป็นสายติดกาแฟแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามาทำงานแล้วจะมีกาแฟกินไหมก็คือมีอเมซอนที่นี่นะคะต่อมาเนี่ยเราเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรเพราะว่าเราตั้งใจบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเราจะพามาดูนี่ค่ะที่นี่ต้องมาไหว้นะสำหรับใครที่อยากติดไตเทียม ศาลปู่ฤาษีชีวกะโกมารพัฒน์นะคะ ถ้าใครที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างเงี้ยผู้ป่วยก็ชอบมาไหว้นะคะ ที่นี่ส่วนใครที่มาสอบไตเทียมก็คือห้ามพลาด จุดนี้เป็นจุดที่ต้องไหว้เลย แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเป้จะพาเดินเข้าไปดูนะ นี่ก็คือรายชื่อของคนที่จะมาสมัครสอบนะคะ เยอะมากจริงๆ เซลฟี่หน่อยสิเราเคยมาที่ตรงนี้แล้วนะคะ แต่เราไม่ติดเดี๋ยวเป้จะพาเดินเข้าไป อันนี้คือตึกกัลยาณิวัฒนานะคะ ใครที่จะมาสอบเนี่ยขอบอกไว้เลยว่าต้องท่องชื่อโรงพยาบาลนี้ให้ได้นะคะ สอบข้อเขียนเนี่ยปีเป้เนี่ยมีบอกด้วยว่าสะกดชื่อโรงพยาบาลมาสิ แล้วคือโรงพยาบาลชื่อยาวจริง นี่คืออีกที่หนึ่งนะคะที่ต้องมาไหว้ คือพระพุทธสัมปทานิโลคพาทาน ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะกันนิดนึงนะคะ เกรงใจพระกลัวพระทั้งนั้นวันนี้ คือแบบว่าคนน้อยจัดเพราะว่าเป้เลือกมาในช่วงเวลาที่เขาอะเข้าไปสอบอยู่วิตรงนี้น่านั่งจัง เพราะอะไร เพราะ ดอกไม้สวย คือถ้าเริ่มมีอายุก็คือวัดกันตรงนี้นะคะ ชอบดอกไม้เฉย ตอนเด็กๆไม่เคยชอบดอกไม้เลย อันนี้เดี๋ยวเป้รอคนสอบเสร็จนะคะ ออกมาแล้วเป้ก็จะขอสัมภาษณ์เขาเล็กๆน้อยๆ จริง ๆ แล้วอะโรงพยาบาลอะทุกที่เลยอะเขาไม่ได้ให้ถ่ายนะทุกคน แต่อันนี้เป้ก็คือหลอยเอา ก็คือพยายามแบบอืมเบลอหน้าคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันไม่ได้ถ่ายเห็นข้างในวอร์ดนะคะ เป้ก็เลยอ่ะขอหลอยมาถ่ายนะละกัน เพราะว่าคิดว่าคลิปเนี้ยมันน่าจะได้ประโยชน์กับคนอื่นมากกว่าโทษนะคะ คนที่อยากเรียนไตเทียมมันน่าจะเยอะมาก แล้วแบบบางคนอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเข้าใจเลยว่าแบบเฮ้ยถ้าฉันมาฉันจะมีข้าวกินไหมเออมีโรงอาหารไหมมีนะคะมีอยู่ข้างหลัง แล้วฉันจะแบบต้องมากี่โมงอะไรยังไงสถานที่เป็นยังไงก็คือถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ บวกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือช่องเราลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องมาสักการะห้ามเดินผ่านเด็ดขาดนะคะ คือต้องมาเลย เดี๋ยวรอรอก่อนรอเขาสอบเสร็จจะลงให้ดูนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง
Two thousand years later.
ตอนนี้นะคะ พี่สาวของเราลงมาจากการสอบแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่แตง
โอ้เครียดมือสั่น
เครียดมือสั่นอันนี้เป็นสนามที่เท่าไหร่
ของปีนี้สนามที่สาม
สนามที่สามพี่แตงไปสอบที่ไหนมาบ้าง
ไปสอบของมรังสิตของธรรมศาสตร์ แล้วก็มีของที่นี่แหละ
แล้วรู้สึกว่าที่ไหนยากที่สุด
รังสิตยากสุด
หรอมันมันถามแบบ
ใช่ รังสิตถามลึกถาม
ถามเหมือนเราทำไตแล้วอย่างงี้ปะ
ยังยังแต่ว่าเหมือนความรู้มันลึก อืม มากกว่า
แต่ก็เป็นเกี่ยวกับไต
ใช่ก็เกี่ยวกับไต
แล้วอันเนี้ยแล้วอันเนี้ย
อันนี้ไม่ค่อยลึก
อ่ะเต็มสิบให้กี่คะแนน
เต็มสิบของตัวเองหรอ
เออของตัวเองของตัวเอง
โอ้โหให้สักหกสักเจ็ด
ว้าอ่ะข้อเขียนข้อเขียนก็คือตามคำล่ำลือ
ข้อเขียนก็ตามคำล่ำลือ
ก็คือชื่ออะไรนะชื่อพระเทพ
คือเอาจริง ชื่อชื่อพระเทพ ชื่อพระพี่นาง
ชื่อพระพี่นาง
ชื่อสถาบัน
อ่าชื่อสถาบัน
อ่าแล้วก็ประสบการณ์ แต่คิดว่าข้อเขียนเอาจริงๆ ถ้าเราตั้งสติดีๆอาจจะได้ แต่ว่าอันเนี้ยพอแบบเวลามันน้อยด้วย เราก็ลน แล้วบางอย่างที่เราท่องมา ลืมหมดเลย
ลืม
ใช่ มือสั่นแบบตัวหนังสือเขียนไม่ออกอ่ะ
เยี่ยม ขอให้พี่สาวติดนะคะไหว้พ่อปู่หรือยัง
ไหวนิดนึงโอ้มาสายด้วยรถติด
เอ้ย ปกติจดไหมข้อสอบเผื่อเอาไปใช้สนามหน้าไม่จดจำเอา
มาจำใช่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  สนามหน้าไม่รู้สนามไหน
เอ้ยสนามนี้สนามสุดท้าย
ใช่สนามนี้ใช่ขอให้เป็นสนามสุดท้าย
ว้า เดี๋ยวขอแนะนำก่อนอันนี้คือพี่แตงนะคะที่เป็นคนให้ใบสมัครสอบไตเทียมกับเป้ตั้งแต่หลายปีที่แล้วคือตอนแรกไม่ได้มาสอบไตเทียมแต่พี่แตงให้ใบสมัครมาก็เลยนี่แหละได้เข้าวงการมาเลย
แล้วเป้ก็ไปเป็นไปเรียนสอบ
ไปแล้ว ไปเรียนแล้วก็ขอให้ผลบุญในครั้งนี้นะคะแล้วให้พี่แตงติดด้วยสาธุสนามนี้แหละได้ประหยัดประหยัด
สอบติดไปก่อน และ ถ้าไม่ติดก็ไปต่อ
ปกติแล้วเขาน่าจะสอบกันสักกี่รอบนะพี่แตงได้คุยกับคนอื่นไหม
เอ่อมีน้องที่เพิ่งติดของรังสิตไปสอบไปแปดสนามสอบไปแปดสนามน้องเขาสอบสองปีอะสอบแล้วก็ท้อแล้วก็หยุดสอบไปแล้วก็มาสอบ
เชี่ยมาก เป้ก็เคยมีพี่คนหนึ่งสอบหกอันนี้คือเท่าที่เท่าที่สำรวจมาคือหกคือเยอะแต่แปดก็ไม่เกินจริงแปดก็เห็นเหมือนกัน
อ่า อ่า แปด แปดในสองปีใช่แต่พี่ที่จริงพี่ก็สอบเยอะนะแต่ว่าปีนี้พี่ตั้งใจมากก่อนหน้านี้เหมือนไปสอบเฉยๆ
เนี่ยทีนี้เลยลุ้นเลยเดี๋ยวเราต้องรอเอ่อเขาประกาศผลตอนบ่ายโมง
ใช่
ตอนนี้ให้พี่แตงทำใจก่อนนะคะ เสริมกำลังใจก่อนนะคะ
เดี๋ยวพี่ไปซ้อม
และช่วงเวลานี้นะคะเป็นเวลากำลังจะบ่ายโมงแล้วก็คือจริงๆเขาจะต้องประกาศผลละประมาณช่วงเที่ยงถึงบ่ายเพราะเดี๋ยวเขาจะมีสอบสัมภาษณ์ต่อตอนบ่ายด้วยตอนนี้ก็คือคนมายืนรอกันละแล้วก็เริ่มใจจดใจจ่อกันนะคะไอเราก็ลุ้นไปด้วยค่ะเราต้องหาชื่อพี่เจอนะคะ <laughs> อันนี้คือบรรยากาศ ให้ดูเร็วๆ
โอ้ยหัวใจเต้น โอ้ยเต้
สนามสุดท้าย
โอ้เป็น สาธุขอให้เป็นสนามสุดท้ายไม่กังวลละสัมภาษณ์ถ้าจะได้มันก็คงได้
สาธุ ไปค่ะไปสนามต่อไปสัมภาษณ์อุ้ยพี่แตงโคตรเก่งหนูว่าจะต้องต้องตัดกันที่คะแนนเต็ม
โอ้แต่เสียดายข้อนั้นมากอ่ะมันเป็นข้อที่ง่ายที่สุด
เราอาจจะตอบถูกแล้วเราจำไม่ได้หรือเปล่า
ฉันคิดว่าฉันตอบผิดเพราะฉัน
เราอาจจะจำไม่ได้ว่าเราตอบถูก
เหรอ
เมื่อจังมึงก็ติดอยู่อย่างเงี้ยหนูว่ามันตัดกันที่คะแนนเต็มจริงๆ สนามก่อนหน้านี้ได้เข้าไปสัมภาษณ์หรือยัง
ไม่เคย
มุ้ยตามติดชีวิตพยาบาลไตเทียมเอ้ย
สาธุขอให้ได้เป็น รุ่นบางคนเขาร้องไห้เลยอ่ะแต่ฉันสั่นอย่างเดียวเลย
สุดยอดเลยค่ะ เราลุ้นต่อไปเขาเก่ง ตอนนี้เราส่งพี่แตงขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะก็คือไปสัมภาษณ์ต่อว่าเออเขาจะคัดเหลืออะไรไงเท่าไหร่แต่ใดๆคือพี่สาวเราเก่งมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่แบบว่าให้ความร่วมมือในการสัมภาษณ์ของเราวันนี้เชื่อว่าจะทำให้เกิดประโยชน์กับคนที่อยากเรียนไตเทียมและสนใจในไตเทียมนะคะตอนนี้เป้ก็ยืนอยู่ข้างหน้าโรงพยาบาลแล้วเป็นโรงพยาบาลสงฆ์นะคะจริงๆแล้วถ้าติดไฟได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ประหยัดมากก็อยากให้เพื่อนๆนะคะมาสอบที่นี่กันเยอะๆซึ่งตอนนี้ระบบการสอบมันแฟร์ขึ้นเยอะไม่ได้แบบว่ามีการส่งต่อขายใบสมัครอัพราคาอะไรกันเยอะแยะถามว่าจะมีไหมมีอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อนะคะเดี๋ยวตัดภาพไปสถานที่ปลอดภัยก่อนละกันเพราะตอนนี้อยู่ข้างถนนเหนื่อยด้วย เดี๋ยวไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวตัดภาพกันไปจ้า ทุกคนรู้ป่าว่าตอนเนี้ยมันเกิดเรื่องที่ชิบหายไววอดที่สุดในชีวิตก็คือตอนที่ไปไปถ่ายตอนประกาศผลน่ะที่มันจะเป็นไฟล์แบบว่าทุกคนกรูเข้าไปตรงบริเวณแบบบอร์ดประกาศชื่อ ไม่ได้กดถ่าย คือตอนแรกนึกว่าลืมถ่ายแค่แบบตอนที่พี่แตงแบบดีใจอะไรอย่างงี้เอาไม่ใช่ก็คือไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรกเลย คือถือกล้องอยู่อย่างเงี้ยถือกล้องอยู่อย่างงี้เลย แต่ไม่ได้กดถ่ายคือเซ็งมาก ไม่งั้นก็คือวิดีโอนั้นอะภาพไฟล์นั้นอะฟุตนั้นอะมันจะเป็นอะไรที่แบบคนที่ไม่ได้ไปสอบอะจะรู้ว่าโหคนเยอะขนาดไหนอะไรยังไงเท่าไหร่ โอ้ยอยากจะแบบฆ่าตัวเองตายจริงๆ ผิดพลาดแบบมหันต์แล้ววันนี้ก็อุตส่าห์ไปเฝ้าทั้งวันไปถึงที่ อืมเสียใจมาก เราจะชดเชยความผิดนี้ของตัวเองยังไงดี สนามสอบหน้าขี้เกียจไปแล้วอะ <laughs> บอกตรงคือสนามสอบเนี้ยอยากไป เพราะว่าพี่แตงอะมาสอบก็เลยแบบเอออยากไป เพราะว่าพี่แกก็เป็นคนให้ใบสมัครอย่างที่ว่าเนาะโอ้เสียดายมากเลย ก็เลยแบบได้ฟุตไม่เต็มโอ้เสียใจอ่ะ เสียใจมากๆเลยคลิปเนี้ยเป้อยากให้ทุกคนอะได้แบบประโยชน์จากคลิปเยอะๆ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่คลิปสั้นๆนะ คืออยากจะมาบอกเลยแล้วกันว่าความแตกต่างนะคะ ระหว่างพยาบาลธรรมดากับพยาบาลที่ฟอกเลือดไปเรียนเฉพาะทางอะไรมาแล้วอ่ะ คือมันเริ่มจากตอนเรียนเลย คือทุกคนอ่ะ คนที่จะเรียนพยาบาลได้ก็คือต้องเรียนสายวิทย์คณิตเนาะ แล้วก็สอบเข้าพยาบาลเรียนให้ครบ สี่ ปีนะคะ หลังจากนั้นต้องทำงานอีก สอง ปีให้ครบ ถึงจะไปสอบเฉพาะทางอื่นๆได้ ซึ่งก็แล้วแต่สาขานะคะ สาขาเฉพาะทางของพยาบาลเนี่ยไม่ได้จำกัดมีแค่แบบไตเทียมหรือดมยา จริงๆ แล้วมีเป็น สิบสี่ สาขาเลยที่แบบว่าจะเลือกเรียนนะ แต่ที่ฮอตฮิตที่สุดก็คือปฏิเสธไม่ได้ ก็ต้องเป็นไตเทียมกับดมยานั่นแหละ เพราะว่าเรื่องนี้จ้ะมันนี่เรื่องเงินก็เลยแบบโอ้โห จากเดิมที่อดีตอ่ะก็คือเขาฮิตมาตั้งแต่อดีตแล้วนะเขาว่ากันว่าพยาบาลดมยารวยมาก พยาบาลไตเทียมรวยมาก อันนี้ก็คือได้ยินมาเหมือนกันจริง ๆ พอเป้จบไตเทียมมาก็รู้สึกว่าจริงไหมก็จริงแบบบวกลบ มันไม่ได้แบบพยาบาลขาดเหมือนสมัยก่อนแล้ว คือสมัยก่อนอะที่เขาได้เงินกันเยอะๆอะเป็นเพราะว่าคนขาด แต่ตอนนี้เห็นปะเขาเร่งกันผลิตหลาย ๆ ที่เลย คือคนอะมันไม่ได้ขาดจากการที่เราผลิตไม่พอ คือจริง ๆ แล้วสาเหตุที่พยาบาลไตมันไม่พออะมันไม่ได้เกิดจากแค่แบบเล็กๆ น้อยๆ มันเกิดจากปัญหาใหญ่เลย ก็คือรัฐบาลไทยไม่สามารถผลิตบุคลากรทางการแพทย์ออกมาให้เพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วยแล้วหนึ่ง เพราะฉะนั้นเอาพยาบาลจบมาน้อย แล้วคนที่จะมาเรียนไตเทียมเนี่ยเขาไม่ได้มีทุนให้ มีแค่มูลนิธิเนาะที่เสียค่าเทอมพันหนึ่งเขาก็เลยต้องแย่งอะไรกันขนาดนั้น คนจะมาแบบเยอะมาก จะแบบเยอะถึงขั้นแบบเขาขายใบสมัครอะสี่ร้อยใบ คือจะมีคนมาซื้อใบแล้วเอาไปขายต่อแบบ up ราคากันเลยแบบเนี้ยก็คือจะมีคนซื้ออยู่นะ ไม่ใช่ไม่มีคนซื้อนะ วงการการแบบขายต่อใบสมัครเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบแพร่หลายมาก คือมูลนิธิอ่ะเขามีการแก้ปัญหาตรงนั้นแล้วสำหรับคนที่แบบหิ้วแล้วเอาไป up ราคาต่อ เขาต้องใช้บัตรประชาชนคนที่จะมาสอบอ่ะเป็นคนซื้อใบสมัครอันนั้นเลย ซึ่งมันก็จะมีหลายคนมากเลยนะ ที่แบบว่าส่งใบบัตรประชาชนให้คนที่สนิทซื้อให้ อันนั้นก็ถือว่าไม่ได้ผิดกติกานะสำหรับเป้อะทุกอย่างมันไม่มีอะไรแฟร์ไปทั้งหมด แล้วก็ไม่มีอะไรไม่แฟร์เข้าใจปะก็คิดว่าเป็นวิธีการที่ทำได้นะคะอ่ะเราพูดถึงไหนเราพูดถึงพยาบาลไตอ่ะได้เงินเดือนเยอะเพราะอะไรเพราะว่าคนมันขาดมันไม่พอจำนวนพยาบาลนั้นโหลดต่อจำนวนผู้ป่วย แล้วทำไมพยาบาลไตถึงได้เงินเยอะกว่าพยาบาลทั่วไป ก็เพราะว่าเขาต้องรับผิดชอบชีวิตคนที่แบบรุนแรงมากกว่า เอาจริงๆอ่ะมันเป็นภาวะวิกฤตเหมือนกันนะ การที่ผู้ป่วยคนนึงเข้าเครื่องฟอกไตอ่ะคือเครื่องฟอกไตอ่ะมันจะดึงเลือดของผู้ป่วยออกมาจากร่างกายเนี่ยก็แล้วแต่หมอจะสั่งว่าจะแบบเออสี่ร้อย สามร้อย มิลลิลิตร ต่อนาทีนะทุกคนต่อนาทีคือน้ำขวดใหญ่ๆขวดหนึ่งอ่ะห้าร้อยใช่ไหมแต่ต่อนาทีหนึ่งอ่ะผู้ป่วยไตอ่ะโดนดึงเลือดออกมาเกือบครึ่งขวด ก็เรียกว่าเกินครึ่งขวดอะอะแล้วคุณคิดว่ามันจะเป็นสภาวะยังไงสภาวะร่างกายปกติหรือยังไง มันไม่ใช่ปกติ ทุกคนที่เข้าเครื่องฟอกไตมันอยู่ในภาวะวิกฤต เพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานอะก็ไม่ใช่ว่าจะก้มหน้าอย่างเดียว พยาบาลไตจะต้องนี่เลยนะคะ จับตามองมอนิเตอร์ แล้วก็เออผู้ป่วยเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงแล้วเพราะเวลาเขาป๊อกไปอ่ะป๊อกคือแบบหมดสติไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ดูไม่ทันนะทุกคนต้องอาศัยความคุ้นเคยกับผู้ป่วยด้วย ไม่ใช่ว่าแบบว่าพยาบาลใหม่มาแล้วจะสามารถวิเคราะห์ได้เลยเออคนนี้ตาลอยตาลอยเป็นปกติของเขาไหมหรือว่าตาลอยแบบไม่ปกติของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้เพราะฉะนั้นคนที่มาเรียนเฉพาะทางเนี่ยเรียกว่าสมคำล่ำลือ เรียกว่าต้องใช้ความรู้แบบเฉพาะจริง ๆ แล้วต้องใช้ประสบการณ์แบบเฉพาะจริง ๆ ด้วย ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงได้เงินเยอะกว่า แล้วบวกกับที่สถานที่ผลิตพยาบาลไตเทียมเนี่ยให้ทุนของคนได้น้อยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยต้องเสียเงินเรียนเอง แล้วเรียนอะสมมุติไปเสียเออเจ็ดหมื่นเก้าระหว่างที่เรียนเฉพาะทาง หก เดือนเป้ไม่ได้มีค่าเบี้ยเลี้ยงนะเป้ต้องเก็บเงินตัวเองด้วย คือนอกจากจะเสียค่าเทอมยังจะต้องเสียค่าที่เราเลี้ยงดูปูเสื่อตัวเองด้วย ถ้าใครมีภาระเนี่ยโหเป็นอะไรที่น่าจะหนักอึ้งเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นอาชีพที่เสียสละอยู่เหมือนกันนะ แล้วมาแล้วก็ไม่ได้ได้เงินเยอะไปกว่าแผนกธรรมดาสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่แบบเอออยากเรียนไตเทียมเพราะอยาก make money อ่ะมันแล้วแต่มุมมองเลย ถ้าออกไปต่างจังหวัดอ่ะ make ได้เพราะอะไร เพราะว่างานโหลดคนขาดแต่ในกรุงเทพอะพยาบาลไตเทียมเกลื่อนเกลื่อนเลย เพราะฉะนั้นเงินคุณก็จะไม่ได้เยอะ คนมันไม่ได้ขาดเงินก็เลยจะไม่ได้เยอะเนาะที่พูดอย่างเงี้ยเพราะว่าเป้เป็นคนหนึ่งเลยนะที่เลือกเรียนไตเทียมตอนแรกเพราะว่าเรื่องอยากนอนตอนกลางคืน ไม่อยากแบบตาค้างตอนกลางคืน และอีกสาเหตุหนึ่งคือถ้าอยู่ โอ พี ดี ธรรมดาเงินมันได้น้อย แต่ถ้าเราอยู่ไตเทียมมันจะมีค่าเฉพาะทางเงินมันก็จะเยอะ ก็เลยคิดว่าเอออยากเรียนพยาบาลไตเทียมเพราะว่าเงินมันน่าจะเยอะจริงๆเนาะแต่ก็แล้วแต่ที่ที่เราเลือกอยู่แหละที่ที่เราเลือกอยู่มันดันเงินไม่เยอะมันก็ไม่เยอะ แต่อย่างน้อยตอนเนี้ยก็คือใต้ตาไม่ได้ดำเท่าเดิมแล้วเห็นปะ แต่งหน้าก็ยังสวยอยู่อะไรอยู่ เรียกว่าก็คิดว่าเป็นอะไรที่เหมาะกับคนที่อยากจะ balance ชีวิตแล้วกัน อ๋อ และไงอีกนะ ที่จะพูดพยาบาลไตเทียมเนี่ยจริง ๆ แล้วอ่ะชื่อมันยาวมาก พยาบาลเฉพาะทางเรื่องการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ชื่อหลักสูตรมันยาวมากเลยนะทุกคน จริง ๆ แล้วมันมีอีกหลักสูตรหนึ่งด้วย ก็คือต้องเรียนพยาบาลไตเทียมจบปุ๊บ แล้วก็ไปเรียนแบบช่วยผู้ป่วยล้างไตทางหน้าท้อง อันเนี้ยก็เป็นอีกหลักสูตรที่น่าไปเรียนนะคะ แต่ว่าก็เหมือนเดิมแหละ ถ้าสมมติว่าสถานที่ทำงานของคุณไม่ได้แบบมีการส่งเรียน แล้วเราต้องไปเรียนต่ออีก ได้เงินน้อยกว่าเดิมอีก ต้องเสียเงินตัวเองอีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูเป็นอาชีพที่เสียสละมากเกินไปสำหรับคนที่ไปเรียนก็กราบสาธุเลยนะคะ คุณก็คือได้ทำบุญใหญ่แล้ว จริง ๆ แล้วชั่วโมงบินของเป้ยังไม่สูง เพราะว่าเป้เพิ่งจบไตเทียมมานะคะ สาม ปี ก็กำลังจะเข้าปีที่ สี่ ปีที่ ห้า ก็ต้องไปสอบผู้เชี่ยวชาญไตเทียมละ เอาจริง ๆ นะมาถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยเสียวอยู่นะ เสียวแบบเข้าใจสังคมผู้หญิงปะแบบหมั่นไส้พูดตรงๆ คือเราอยู่ในช่องของเราเรามีพื้นที่ในการพูดก็คือกลัวพี่เขาหมั่นไส้ว่าแบบ อ๋อ รู้ดีนะใช่ไหมงั้นไม่ต้องสอบผ่านไปเลยอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ติดตามเรื่องแบบเออพี่เป้พยาบาลไตเทียมอะไรอย่างเงี้ยเป้ไม่ได้ขายของหรือว่าไม่ได้อะไรนะ อยากให้น้องๆได้แบบประสบการณ์ตรงนี้จริง ๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยที่เอาฟุตตรงนั้นมาไม่ได้ ตอนนี้เราย้ายที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงไหนถึงพยาบาลธรรมดาต่างกับพยาบาลเอ่อฟอกไตเฉพาะทางยังไง เอาเป็นตัวผู้ป่วยเลยดีกว่า ก็คือผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเนี่ยจะต้องได้รับการดูแลแบบเป็นพิเศษ และพอเข้าเครื่องฟอกไตปุ๊บจะกลายเป็นผู้ป่วยวิกฤตทันทีเลย ก็เรียกว่าการอยู่ไตเทียมเนี่ยเราจะได้ดูแลผู้ป่วยวิกฤตตลอดเวลาเลย ถามว่างานอะหนักไหมเบามากเมื่อเทียบกับวอร์ดธรรมดา คือพยาบาลวอร์ดก่อนหน้านี้ที่เป้อยู่อะมันหนักมากๆเลยทุกคน ประสานงานกับทุกหน่วยงาน ดูแลโดยรวม bed bath เช็ดแพมเพิร์สคือแบบให้ยาให้เลือด คือดูแลทุกอย่าง เรียกว่าดูแลยิ่งกว่าญาติมิตร เป็นงานที่ทำงานแล้วได้บุญจริง ๆ แล้วมันก็จะยุ่งมาก เนื่องจากแบบเออผู้ป่วยคนนึงก็ไม่ใช่ว่ามานอนให้ยาแล้วหาย มานอนแล้วต้องเอ็กซเรย์ปอดหรือเปล่า ต้องเจาะเลือดหรือเปล่า ต้องไปแผนกนู้นแผนกนี้ไปทำกายภาพ หรือว่าต้องได้รับการพิเศษอ่ะต้องเจาะปอดเจาะท้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คือเราทำที่วอร์ดได้เลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในโรงพยาบาลเป็นแบบผู้ป่วยใน แต่สำหรับพยาบาลไตเทียมเปรียบเทียบกันในโรงพยาบาลด้วยกันเลยละกัน เพราะไปเคยทำทั้งศูนย์แล้วก็ในโรงพยาบาล คือถ้าเป็นในโรงพยาบาลด้วยกันเนี่ยเขาก็จะมีแต่ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตที่หนักๆหน่อยมาฟอก เราก็จะทำแบบคล้ายวอร์ดมาก แต่ว่าเราก็จะเบากว่าวอร์ดนิดนึงตรงที่แบบเราไม่ได้ต้องส่งผู้ป่วยไปแผนกอื่นๆต่างๆ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ป่วยที่นอนอยู่ข้างบนอยู่ละ อยู่เป็นผู้ป่วยในอยู่ละ ลงมาเราก็แค่ฟอกเลือด มียาให้ก็ให้ ไม่ได้ต้องประสานงานเรื่องการแบบเออนัดผ่าตัด หรือว่าต้องไปเจาะท้องเจาะปอดที่ไตเทียมเลย คือมันทำไม่ได้เข้าใจปะพอเข้าเครื่องปุ๊บอย่างที่ว่าผู้ป่วยกลายเป็นผู้ป่วยวิกฤตไปเลยถูกไหมเรากำลังเล่นกับหัวใจกับไตกับระบบร่างกายของเลือดอย่างรุนแรงและรวดเร็ว เพราะฉะนั้นการมาทำหัตถการระหว่างฟอกไตเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีเขาไม่ทำกันด้วยนะคะ งานก็เลยจะเบากว่าวอร์ด มากๆ คือเข้าใจเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลย งานวอร์ดหนักมาก งานไตเทียมก็คือเบากว่ามาก แต่รับผิดชอบเยอะกว่าเยอะมาก เพราะว่าเวลาผู้ป่วยป๊อกมันเร็วมาก มันแบบ ไม่ได้ไปแล้ว คือเราต้องดูตลอดเวลาเลย เรียกว่าเป็นงานเบาแต่เครียด เครียดมากๆเลย เพราะว่าชีวิตอยู่ในมือของเรานะคะอ่ะและเปรียบเทียบกับพยาบาลไตเทียมที่ทำงานศูนย์ มันแตกต่างกับพยาบาลปกติยังไง ก็คือเวลาเราไปทำงานศูนย์อะผู้ป่วยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยที่เดินมาได้เอง แต่เขาต้องได้รับการบำบัดทดแทนไตด้วยการฟอกเลือดเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะช่วยเหลือตัวเองได้ เราก็แค่ต้องดูบ้าง ไม่ดูบ้าง เพราะว่าส่วนใหญ่อะผู้ป่วยที่เขาแบบยังมี conscious ดี ยังมีการรับรู้ตัวเองดีอะเขาก็จะบอกได้ว่าเออวันนี้รู้สึกไม่โอเคเลยนะ บางคนเนาะเอาแบบ insight เลยไม่โลกสวยก็คือจะบอกพยาบาลเลยว่า วันนี้เอาแค่โลเท่านี้เอาแค่แบบสมมุติว่าน้ำหนักเกินมาโลห้าแต่จะดึงแค่โลเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็คือบอกพยาบาลพยาบาลก็จริง ๆ แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณแบบกึ่งๆอะเพราะว่าอยู่ในศูนย์นอกอะอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมีหมอ cover ตลอดเลยนะ แต่พอเวลาเราออกไปทำงานที่ศูนย์นอกอะคือพยาบาลก่อนอันดับหนึ่งที่ตัดสินใจว่าเราจะตามใจผู้ป่วยไหมหรือเราจะไม่ตามใจ แต่ใด ๆ ก็คือต้องเชื่อในสิ่งที่ผู้ป่วยพูดนะคะ อย่าไปคิดว่าเอ้ยคุณลุงไม่อยากดึงเยอะโกหกอะเปล่าหรือแบบน้ำหนักมาเยอะบอกไม่ได้กินอะไรเลยอืมโกหกหรือเปล่าคือต้องเชื่อต้องเชื่อต้องเชื่อจริงๆ เพราะว่าผู้ป่วยไตเขาก็จะรู้ตัวเองดี แล้วก็บางคนน่ะ จริง ๆ นะ รู้เรื่องตัวเองดีมาก ๆ ดูแลตัวเองดีมากๆ เพราะเป็นผู้ป่วยไตก็ต้องปรับตัวในการดูแลตัวเองมากกว่าผู้ป่วยปกติเหมือนกัน งานที่ศูนย์ก็จะเบากว่ามาก เอกสารน้อยกว่ามากๆ แล้วก็ติดต่อหมอน้อยมาก เพราะว่าถ้าเคสที่ไม่มีปัญหาเลย เราไม่จำเป็นต้องติดต่อหมอนะคะ ยกเว้นเคสที่มีปัญหานั่นแหละ ก็เลยต้องแบบอ่ะมีหมอประจำศูนย์เราก็ต้องติดต่อปรึกษาเขาว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ส่งต่อดีไหมหรือว่าอะไรยังไงดี ส่วนเวลาการทำงานนะคะ ก็คือพยาบาลวอร์ดก็จะทำแบบมีเวรกะเช้าบ่ายดึก แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นไตเทียมอ่ะก็จะขึ้นเวลาเหมือน โอ พี ดี เลยหกโมงถึงสามทุ่มหกโมงถึงสี่ทุ่มหรือยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่โรงพยาบาลนะคะ ส่วนใหญ่โรงพยาบาลที่ทำเงินก็จะขึ้นอย่างนี้แหละ เช้าเลิกดึกเช้าเลิกดึกเหมือนเช้าบ่ายเช้าบ่ายเช้าบ่ายประมาณนี้งานไม่ได้สบายนะเวรอ่ะไม่ได้แบบสบายทุกคน แต่ด้วยภาระงานที่มันไม่ได้หนักมาก ก็คิดว่าน่าจะ balance ได้อยู่ แต่พยาบาลที่ทำงานศูนย์ก็คือเริ่มเช้ามาก บางศูนย์เริ่มตีสี่เลิกบ่ายสามคือสาเหตุที่ต้องเริ่มตีสี่เพราะอะไร เพราะว่าผู้ป่วยบางคนทำงานเจ็ดโมงเราต้องเริ่มตั้งแต่ตีสามตีสี่เพื่อที่เขาจะให้ไปแบบเออทำงานสายหน่อยทำงานเจ็ดแปดโมงทันอะไรอย่างเงี้ยคือการเป็นผู้ป่วยไตเนี่ยไม่ใช่ว่าเราต้องนอนติดเตียงตลอดเวลานะคะ บางคนก็คือใช้ชีวิตปกติได้เลยยังทำงานอยู่ยันเวลาฟอกเลือดอ่ะก็ยังทำงานอยู่ทุกขณะจิตเป็นโรคไตอ่ะก็ต้อง มีเงินมาฟอกไตด้วยนะ ถึงแม้ว่ารัฐบาลเขาจะ support บางส่วนนะคะ แต่ว่าผู้ป่วยอ่ะก็ต้องมีเงินส่วนหนึ่งด้วย เอาเรื่องจริง ๆ ที่ไม่ได้โลกสวยเอาอีกแล้วนะ ก็คือผู้ป่วยบางคนน่ะถึงขั้นพอรู้ว่าตัวเองเป็นโรคไตที่ต้องฟอกไตอ่ะปล่อยปล่อยเลย ไม่ฟอกเพื่อที่จะให้ซึมแล้วตายพูดง่าย ๆ เพื่อให้ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานหรือว่าแบบภรรยาสามีนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนะ เพราะว่าเป็นโรคเรื้อรังไม่มีทางหายได้อีก เมื่อได้ฟอกไตแล้วต้องฟอกไปตลอดชีวิต เรียกว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่น่าสงสารน่าเห็นใจนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราให้การบริการอะไรเนี่ยมันรู้สึกแบบตอนนี้เราเป็นพยาบาลไตเนาะมันอิน มันรู้สึกว่าแบบต้องดูแลเขาอย่างดีกว่าผู้ป่วยปกติอะเพราะเรารู้อยู่ว่ามันเป็นโรคที่หนักหนาอยู่ แต่ถ้าได้รับการฟอกไตที่ดี เพียงพอไม่ไปแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ไปตัดเวลาเขาก็คือฟอกครบสี่ชั่วโมง ตามที่หมอสั่ง แล้วก็ควบคุมอาหารร่วมด้วยเนี่ยจะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยคนนั้นอ่ะดี แล้วเราก็จะรู้สึกดีด้วยว่าเออมาทำงานแล้วเราก็ได้บุญเนาะไม่ใช่แบบเออทำงานไปทำบาปไปอ่ะพูดถึงอะไรเวลาการทำงานของศูนย์ฟอกเลือดเนาะก็คือเช้าสุดก็ประมาณตีสามตีสี่ประมาณนี้ เพราะว่าผู้ป่วยจะมาฟอกเลือดทีนึง เราจะต้องเตรียมเครื่องฟอกเลือดด้วยนะคะ ในการร้อยเครื่องอะไรต่างๆ บางที่ก็จะมีแบบว่าพี่ผู้ช่วยเขาเป็นคนร้อยเครื่องให้พยาบาลมาปุ๊บแทงเข็มโป๊ะโป๊ะโป๊ะหรือว่าทำแผลคอปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เข้าเคสเลย แต่ก็ต้องช่วยกันนะคะ ก็คือผู้ช่วยไม่ได้แปลว่าเราต้องทิ้งภาระให้เขาทั้งหมด ส่วนใหญ่ที่ไปตามศูนย์ก็คือเราก็ต้องช่วยเขาร้อยด้วยอะไรด้วยร้อยตัวกรองล้างตัวกรอง ก็เรียกว่าต้องมาเช้ามากๆสำหรับคนที่เป็นพยาบาลอยู่และสนใจว่าจะเลือกพยาบาลเฉพาะทางอะไรดีนะ ขอให้รู้ข้อนี้ไว้ด้วย เพราะว่าข้อนี้เป็นอะไรที่ไปพลาดมาก พยาบาลไตทำงานเช้ามากๆทำตีสามตีสี่คือพยาบาลปกติต้องอยู่ข้ามคืนใช่ไหมเวรดึกอยู่ทั้งคืนเลยจนถึงเช้า แต่พยาบาลไตไม่ต้องได้นอนตอนกลางคืน แต่อะไรคะ ตื่นเช้ามาก ซึ่งเป้เนี่ยเป็นคนที่คิดว่าตัวเองชอบตื่นเช้าแล้วนะ แต่พอมาเจอต้องตื่นเช้าแบบนี้ทุกวันอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ไหวก็เลยเลือกที่ทำงานที่รู้สึกว่าอ่าเริ่มงานช้าหน่อยหกโมงอย่างเงี้ยก็คือสายสุดหกโมง confirm ว่าสายสุดสำหรับใครที่ไม่ชอบตื่นเช้าก็บอกเลยว่าไม่เหมาะหาอย่างอื่นทำก็ได้ที่ทำเงินนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบทุกอย่างมันทำเงินได้เยอะมาก เราไม่จำเป็นต้องมาเรียนไตอย่างเดียวนะคะอ่ะสำหรับ อี พี นี้เราจะจบแค่นี้ก่อนละกัน ถ้าคิดอะไรได้อีก หรือว่าเพื่อนๆน้องๆมีคำถามอะไรนะคะ สามารถเม้นถามมาข้างล่างได้ แต่กติกาการเม้นของเรานะคะ รบกวนนะ อย่าเปิดเผยชื่อนามสกุลโรงพยาบาล ชื่อผู้ป่วย ชื่อหมออะไรอย่างเงี้ยรบกวนนะ เดี๋ยวช่องฉันโดนปิด เดี๋ยวช่องฉันปลิว และเป้ก็มี Open Chat นะคะ เดี๋ยวเป้จะใส่เป็นเอ่อลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะคะสำหรับคนที่แบบน้องมัธยมก็ได้ ที่แบบเอ้ยอยากเป็นพยาบาล อยากเรียนรู้เรื่องบุคลากรทางการแพทย์สาขาต่างๆทำงานยังไง เข้า Open Chat ข้างล่างได้ค่ะ ก็คือ ตอนนี้เป้เปิดมันก็เลยจะยังไม่ค่อยมีสมาชิกนะคะ ตรงนี้จะรวบรวมไม่ใช่แค่พยาบาล แต่ว่าจะเป็นสหสาขาวิชาชีพทางการแพทย์เลยมาให้ความรู้น้องๆแทนคุณครูแนะแนวนะคะ ว่าทำงานจริงๆแล้วมันเป็นยังไง ก็รบกวนพี่ๆในกลุ่มด้วยนะคะ ให้ความรู้กับน้องๆแบบจริงใจจริงจัง ใช้คำหยาบได้แต่อย่าหยาบมากนะ เดี๋ยวปลิวสำหรับวันนี้ไปไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย อ้าวจุ๊บอีกแล้วจุ๊บบ๊ายบายค่ะ สถาบันเรียนไตเทียมที่คนอยากเรียนมากที่สุด หาใบสมัครยากที่สุด เขาเข้าคิวกันตั้งแต่กี่โมง แล้วได้คิวที่เท่าไหร่